สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรัตนาแฟนคลับ แพ็คคู่ตะลอนทัวร์นะคะ พาตะลอนทัวร์มาถึงดอยเสมอดาวค่ะ ที่เรามองเห็นคือผาหัวสิง แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดชมวิวของดอยเสมอดาว ถ้ายามเช้านะคะ เราก็จะเห็นทะเลหมอก <laughs> ขาวโพลนนะคะ ตรงนี้เป็นลานดูดาว แต่ตอนนี้เรามา ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชายเจ้าของทริป
วิวสวยครับ วิวสวย
ขอบคุณโชเฟอร์นะคะ ใจดี พาตะลอนทัวร์มาถึงดอยเสมอดาวจังหวัดน่าน โอ้โห
แม่น้ำน่านครับ
แม่น้ำน่านมองเห็นเราก็จะต้องลงไปถึงพื้นดินใช่ไหมคุณ
ใช่แล้วก็มันจะมีสะพานข้าม ข้ามแม่น้ำน่านแล้วก็จะข้ามไปถึงฝั่งอุตรดิตถ์
เรากลับจากงานกินดองที่จังหวัดน่านนะคะ เดินทางกลับบ้านใช้เส้นทางอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็จะผ่านอุทยานแห่งชาติ
สีน่าน
ศรีน่านนะคะ เราก็จะผ่านดอยเสมอดาวแล้วก็ผาชูนะคะ ก็จะให้ชม ถ้าตอนเช้าคงจะมีทะเลหมอกให้ชม แต่เราก็ชมหมอกแบบจุกๆ เมื่อเช้านะคะ หมอกขาวโพลนปกคลุมเมืองน่านนะคะ สวยงามมากๆเลย จังหวัดน่านนี้เป็นจังหวัดที่สวยงามมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เรามาเป็นครั้งที่
เยอะแล้ว
ครั้งที่สี่แล้วค่ะ
ครั้งที่เยอะแล้ว
ครั้งที่เยอะพาตามไปชมอีกนะคะ ตรงนี้คือผาหัวสิงนะคะ ไปเรื่อยๆคุณนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ ที่ดอยเสมอดาว ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ส่งกำลังใจให้แพ็คคู่ตะลอนทัวร์
จะ
สวพาเที่ยว สวพาเที่ยวค่ะ ก็เที่ยววัดเที่ยวธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตท้องถิ่นเนาะดีใจแล้วก็มีความสุขเป็นทริปที่มี มีแต่สิ่งที่สวยงามค่ะ โดยเฉพาะเรามางานกินดองมางานแต่งงานก็เป็นงานมงคลสมรสนะคะของอ่าเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจกดไลค์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจให้เรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จบคลิปที่ผาหัวสิงขอบคุณค่ะ